สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพระฆเนศนิวอีกครั้งหนึ่งครับวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับวันนี้
เอามาที่แบงค์
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาลงแปลงกันนะครับวันนี้เราปลูกเรียบร้อยแล้วครับปลูกลงเมล็ดลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น
แปลงนี้แปลงนึงปลูกยังนี่
สมาชิกของเราที่มาในวันนี้นะครับแปลงแรกนี้ก็จะ ปลูกนะครับเราจะดู การเจริญเติบโตของมันไปเรื่อยๆวันนี้วันแรกของการลงเมล็ดนะครับแปลงนี้จะมีพวกพริก มะเขือเทศและก็มีกระเพรานะครับซึ่งจะเป็นปลูกเป็นต้นกล้าซะก่อนแล้วค่อยแยกออกไปปลูกทีหลังอันนี้
มะเขือเทศพริก
นะครับ
กาดหอม
ผักกาดหอมหรือบ้านผมเรียกว่าผักสลัดนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าผักสลัดเรียกว่าผักกาดหอมก็วันนี้แหละก็จะดูการเจริญเติบโตกันนะครับแล้วก็แปลงต่อไปแปลงถัดมานี้นะครับก็จะเป็นอะไรวะ
ผักชี
เออผักชีนะครับ มาแต่ชีพระยังไม่มานะครับวันนี้มาแต่ชีก่อนนะครับอันนี้นำเสนอเองครับผมเป็นผมเป็นคนปลูกเองครับแปลงนี้นะครับต้องดูอะไรนะครับว่าแต่ละแปลงนั้นจะขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้แปลงเป็นกวางตุ้งนะครับกวางตุ้ง
ดูแปลงผมครับกวางตุ้งเล็กๆนะครับ
อันนั้นเล็กๆนั่นแหละครับ
ครับครับลองดูไปครับ
โอ้ ตรงนู้นนะครับที่มีไม้เสียบๆอยู่ นะครับอันนี้กำลังทำอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นลุงคนงานนะครับมาช่วย
ลุงคนงานมาช่วย
ลุงคนงาน
ครับผม
ปกติก็เป็นภารโรงประจำอาคารกิจกรรม
ลุงดีม ครับ
วันนี้ก็มาช่วยทำแปลงกันนะ
อันนี้จะเป็นแปลงพวก อะไรนะพวก
ทัวร์
ถั่วกับแตงนะครับถั่วกับแตงซึ่งควบคุมการผลิตโดย
ถั่วฝักยาว
เสนาเอ็กโค นะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามีหลายๆคนมาช่วยมีนุกนิกมีน้องหญิงมีน้องโยเยมีพี่แบงค์ นะครับมีดีมมีเอ็กโคนะครับวันนี้ ไม่ได้มาอะไรครับมาล้างรองเท้าครับผม เออ
แล้วพรุ่งนี้เช้าใครจะตื่นมารดน้ำครับ
เออก็ประมาณนั้นแหละนะครับมันจะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูฝ่ายสวัสดิการนะครับเป็นคนบริการขนมนะครับ
แต่สวัสดิการตรงนี้ บริการขนมกินเองด้วยนะครับกินเอง
ครับครับ
ผักมันก็ต้องการน้ำนะครับแล้วพรุ่งนี้ใครจะมาลดครับน้ำ
นะครับ
อ๋อพี่แบงค์เหรอคะอุ้ยจังเลยค่ะ
เออยังติดปัญหาอยู่ว่าเราใครมาลดตอนเช้านะครับก็ต้องมีนะครับมาลดน้ำเฉยๆ
คนนี้ครับ คนนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับวันนี้ น่ารายงานมาม่าถ่ายรูปครับ ถ่ายภาพ